เทพปากเก่าๆตกแต่งอยู่บนฐาน
พ่อบาบาได้ต้อม พ่อบาบา
เป็นการตกแต่งเสร็จเรียบร้อยรอแตะเลขกำกับ
คุยกับโรเบิร์ตเลย เทปปาก กับตัน99
3
เทพปาก 99เลขกำกับ310
2 1 ไป
ป้า
ที่นี่เขากีฟ้า
มา ขึ้นดีครับยังไม่นี่
ทิศทางดีมากบัง
หัวเห็น หัวเห็นห่าง
เป็นดีเงินหน่อย
รอรุ่น
ทะลุเมฆ เสียงยังเหรอ
ล่อเลข ตัวสุดท้ายว่าสิออกตัวใด99
ตึม
ตึม
433
433ปอประกาศสิทธิ์ วงเล็บเสือไม้สั่งลุย ตกแต่งอยู่บนฐานเรียบร้อย ล่อตะเลขกำกับ ปอประกาศสิทธิ์เลขกำกับ
ลงไกลๆได้หลายๆขอทีมงานจอ
310ถึง 340
โชคดี
3 2 1ไป
ที่นี่เลย
ไปได้ไปได้ เย้ย สวยงามมากๆนะครับ
ทางดีทิศทางงาม
ทางไป
โยหามองอยู่มองนอน
หามองอยู่มองนอน
36 37
นั่งด
เลข 10 40นั่นคือเลขกำกับ
ี
ปิดเรียบร้อย
ปิดเรียบร้อย
ครับพี่น้องให้พี่น้องสังเกตเบิ่งทีมงานบังไฟนะครับนี่
รอเลขสุดท้ายว่า สิออกตัวใด
ยกมือสนั่นอยู่นั่น
ปอประกาศสิทธิ์
ตึง
เสียไม้สั่งลุย ลบไปแล้ว
420
400จอเจริญสุขกำลังส่งต่อ อีกมุมหนึ่งในการตกแต่งอยู่บนฐานของจอเจริญสุข จอเจริญสุขเลขกำกับ
สีหมง
เลข
ขอให้ทีมงาน
345ถึง 385
จอจะเริ่มสุข จงโชคดี
3 2 1ป้า ไปลูกไป แน่นอน เนียบมากมาก อยู่ในช่วงดีวันดีขึ้น โอ้ย พ่อโจข้อสู้
นี่เลย
ข้อสู้
ลุ้นกันไปลุ้นกันไป
กันไป
กำลัง40
การขึ้นถือว่าเต็มร้อยนะครับ รอรุ่นรอการว่าง
เริ่มโยกเริ่มเบียด ควันจางออก
ควันจาง
หางดี
หางดี ล่อเลขกำกับสุดท้ายว่าที่ออกตัวใด
เดินตามลงมา
ตามลงมาตึง
400พอดี
400พอดีอัญชา88คือ3อันตราย
ขึ้นสูงสูง
ลั่นชา 88หรือ3อันตราย 330
ลงไกลๆทำเวลาได้หลายๆขอทีมงานจอมโชคดี
3 2 1 ไป
อย่า
จึบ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 อย่างน้อยแต่โผล่ออกคุณ
เร็วเลยบัด
อ่ะเบิ้งนะครับถือว่าสูงแล้ว
จึ๊ก แต่ก็ไปได้สูงแล้วจึงจึกหลายรอบนะครับ
ครับผม
ครับล่างออก
ล่าง
กราบสูงครับ
ล่างไป
สั่นขนเป็นเรื่องปกติ
ล่างไป
ดันนะครับ เผาทั้งยืน
ล่างไป
ดันเด้อ เบียดดอกลูก ตัวใหญ่นะสมาชิก
เดี๋ยวคนติดอยู่
ล้อเลข
หัวไฟสุดๆนะครับ
ตามลงมา
ตามลงมา
ตึง
ตึง
410 คะแนนครับผม
410 คะแนน 3 ไล่
มันหอดดินก่อนนะครับมันเลยบ่เสีย
9 เจริญฟาร์มนะครับ
เจริญฟาร์ม หรือบังร่อน
30 70
เลขกำกับ330ถึง370
ทีมงานของดอมนับดาวเตรียมต่อเก่าเจริญฟาร์มนะครับหลังจากนั้นก็จะเป็นสราชวงศ์ เพชรโพ้นขวาว
จงโชคดี
3 2 1ไป
มันละกั้งโขกใส่หมวกกันน็อกไปเลยตาเอ้ย ไป
เก่งของเขาอีหลี
ที่นี่เลย
ที่นี่เลย จังหวัดสุดท้ายทะลุทะลวง
งอกแงกงอกแงกเด้อ
เส้นบักไฟ ดึกดักดึกดักเด้อตาเด้อในจังหวัดแรก ลากออกดีๆเบนลูก
เป็น
ตีลังกาบึ้บปั๊บ50ผ่าน หัวไฟยังบ่เยี่ยม ประเภทมือน้ำนี่สุดยอด
ยังใช้หัวเดินนิดๆนะครับ เพราะว่าหัวยังไม่แย้ม
หางดี
หางดี ล่อเลขตามลงมา
มาประตูโหนะมีแต่เคสิบยำเจ้านั่นละ ตึง400พอดี
400 พอดี
นี่
บ่ต้องโห
กำลังต่อรองกันอยู่
การตกแต่งอยู่บนฐานของน้องบอม ที่เลี้ยงเงียต่อสายไฟ เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้ว ล่อทะเลกำกับ
ขอบคุณท่าน
น้องบอม เลขกำกับ335ถึง365
นะ ขอยิ้มเงิน น้องบอม บอเป็นอย่างนายบอเป็นอย่างบอเป็นอย่างนายเอาเลย รับประกัน จงโชคดี
3 2 1 ไป
ตอมเขาลูกตอมเขาหาง ตอมเขาบอมตอมเขา ไป
ที่รี่เลย
ที่นี่เลย
ลากไป
ล่างงามๆเด้
ลากไป
อ ล่างไป
บ่ไล่เพิ่นนี่สิเป็นไล่ผาย
ล่างไป
บ่ทันได้เวลา นิดเดียว
43
อึดใจเดียว ปลายหางแกว่งบึดบัดบึดบัดนะครับเบิ่งกันไปเรื่อยๆยังเรื่อยยังไหลเด้อท่านเด้อ
นิดเรียบร้อย
ทางลงที่มา ตามลงมา เต้
ตามลงมา
405 คะแนน
405 คะแนนน้องบอม
บไลเทอร์
ซุปเปอร์เฮง88เลขกำกับ335ถึง365
35 65ท่านว่าเลยนาย เจ แม่แม่ทั้งหลายนะครับเชิญ พี่เลี้ยงลงจะได้ปล่อยเลยนะครับพี่เลี้ยงลงจะได้ทำการปล่อย
ไป
แน่นอนของเขา
ทิศทางดีเหลือเกิน
ที่รี่เลย
ล่างไป ล่างงามงาม
ล่างไป
42เริ่มโยกเริ่มแตะเบรก
จอจะเริ่มสุกกับเสียไม้
ใช่
โยกนิดเรียบร้อย
ขอยกคอยหมุนตีเป็นมงแก่ๆเบาๆ
รอเลขสุดท้ายว่าสิออกตัวใด
ตามลงมา
ออกมาตึง
410 คะแนน